สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชเต้จับเข่าเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาที่ปากน้ำหลังสวนครับ แน่นอนว่านักธุรกิจของเราวันนี้ก็ต้องเป็นชาวชุมพรแน่นอนนะครับ แล้วก็ท่านเป็นนักธุรกิจนะครับที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจครับ จากเดิมที่ไม่ชอบการเกษตร วันนี้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเกษตรครับเรื่องราวของท่านจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกัน แต่ก่อนที่จะไปติดตามครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปพบกับนักธุรกิจท่านนี้กันเลยครับ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะเอฟนะคะจันทกานต์ มุสิกสารค่ะนักธุรกิจยูนิไลท์ระดับเหรียญเงินค่ะสำหรับผู้ที่แนะนำเอฟเข้าธุรกิจยูนิไลท์นะคะก็คือคุณแม่ค่ะคุณกุลสิริมุสิกสารค่ะก็เอฟต้องเท้าความก่อนเลยนะคะคือครอบครัวเอฟอะค่ะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายใช่ไหมคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำอาชีพเกษตรกรมาตั้งนานแล้วอะค่ะแล้วก็วันหนึ่งก็คือไปเรียนที่กรุงเทพพี่ชายก็ไปเราก็ไปใช่ไหมคะก็ ตอนนั้นก็ใช้ชีวิตปกติค่ะแล้วเลือกเรียนนะคะเราแบบไม่เอาเกษตรเลยสิ่งที่เราเลือกเรียนเลยนะคะก็คือเรียนนิเทศศาสตร์โฆษณาเพราะฉะนั้นคือมันไม่เกี่ยวข้องกับเกษตรเลยเอฟเป็นคนที่ไม่เอาอะคือเราไม่เอาจริงๆเพราะเราเคยโดนคุณพ่อให้เราไปทำงานในสวนซึ่งพอไปทำอะเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ได้อะมันทั้งร้อนมันทั้งเหนื่อยไม่โอเคเรากลัวเราดำมากเลยตอนนั้น <laughs> ก็เลยอ่ะโอเคฉันไปอยู่กรุงเทพก็ได้อ่ะไปกรุงเทพก็ไปเรียนเลือกเรียนสาขาที่เอาให้ไม่เกี่ยวกับการเกษตรเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ไม่ต้องกลับมาทำเกษตรไม่ต้องกลับมาเจออะไรแบบเดิมๆแบบนี้ใช่ไหมคะก็ไปค่ะพี่ชายก็ไปเรียนเราก็ไปเรียนแยกกันไปเรียนโดยที่ ตอนนั้นนะคะเราก็เรียนหนังสืออย่างเดียวไม่ได้นึกถึงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะทำงานทางบ้านเนี่ยเป็นยังไงอยู่กินกันยังไงลำบากแค่ไหนแต่ว่าวันหนึ่งที่เราเรียนจบอะที่ทราบก็คือคุณแม่มาเล่าให้ฟังใหม่ตอนที่เอฟกลับมาที่บ้านละเขาเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเนี่ยเขาต้องแบบให้เราต้องส่งเงินให้เราเรียนอะแล้วมันต้องใช้เงินเยอะก็เลย ไปกรีดยางเพื่อที่จะ ให้ได้น้ำยางในวันถัดไปอ่ะแล้วเอาเงินมาให้ลูกเพื่อที่จะส่งให้ลูกใช่ไหมคะแต่ว่าวันนั้นอ่ะโดนมีดกรีดยางอะค่ะบาดมือ เลือดออกเลยอาบเลยแต่แทนที่คุณพ่อเขาจะหยุดก็ไม่หยุด เขาก็ไม่หยุดกรีดยางวันนั้นเขาก็ไปกรีดเพราะถ้าเกิดเขาไม่ไปอีกวันหนึ่งเขาก็จะไม่มีเงินเพื่อที่จะมาส่งเราเรียนหนังสือ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันสะเทือนใจเรานะสำหรับคนเป็นลูกที่เราแบบ เฮ้ยเราไม่รู้อะไรเลยเราเรียนเราหนีตัวตนเขาหนีทุกสิ่งทุกอย่างอะ แล้ววันหนึ่งเราต้องมารู้ว่าเอ้ยเขาต้องเจ็บตัวเขาต้องพยายามเขาต้องทำงานหนักแค่ไหนเพื่อที่จะส่งเราให้เราแบบเรียนจบมีหน้าที่การงานที่ดีทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วอะไม่ว่าเราจะหนีเกษตรยังไงอะเราก็จบมาด้วย หยาดเหงื่อแรงงานของคนที่เขาทำเกษตรมาตลอดอะค่ะ เป็นวินาทีการเปลี่ยนชีวิตเรากลับไปอยู่ที่บ้าน พอไปอยู่ที่บ้านเหมือนกับที่คิดไว้เลยค่ะว่าไม่รู้จะทำอะไรเหมือนเราหลงทางอะ กลับมาอยู่บ้านแล้วเอ๊ะตื่นขึ้นมาฉันต้องทำอะไรเซเว่นก็ไม่มี ร้านนั่งอะไรก็ไม่ได้มีคือมันไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเราเลยก็มีหันไปทางไหนก็ป่านาสวนไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจหรือเป็นสิ่งที่เราต้องการก็ยังคิดไม่ออกว่า ต้องใช้ชีวิตยังไงต้องทำอะไรต่อไปต้องเริ่มงานตรงไหนทำงานเราได้เงินเราอยากใช้อะไรเราก็ใช้แต่กลับมาอยู่บ้านไม่ได้ทำงานไม่มีเงินอยากจะใช้อะไรต้องขอพ่อขอแม่ซึ่งอีงานที่คุณพ่อคุณแม่มีไว้ให้เราไม่ชอบอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่า อ่ะฉันควรที่จะทำอะไรสักอย่างละทำให้เรามีรายได้ แล้วอะไรที่มันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นตอนนั้นก็คือคิดหลายอย่างค่ะแต่ว่าในหัวก็ยังบอกตัวเองเหมือนเดิมว่าฉันไม่เอางานเกษตรแน่นอนเพราะว่างานเกษตรมันทำให้เราเหนื่อยดำร้อนโอเคอันนี้คือตัดออกไปซึ่ง มันก็จะเหลือแค่ว่า อะไรที่เราทำได้บ้างตอนนั้นก็เลยเลือกที่จะเอาสิ่งที่มีอยู่สิ่งแรกที่มาทำเลยก็คือสละลอยแก้วค่ะตอนนั้นเราไม่มีความรู้เรื่องการทำสละลอยแก้วด้วยนะคะเราไป search Google แล้วก็ดูวิธีการทำมาพอทำปุ๊บเราก็ลองผิดลองถูกลองทำดูเอาผลผลิตในสวนต้นทุนมันไม่ได้มากแต่ว่าอย่างน้อยคือเราก็แบบมีผลผลิตมีรายได้เข้ามาค่ะมีการลงโพสต์ขาย แล้วก็ทำสื่อว่าเนี่ยเรามีการ ทำสลัดร้อยแก้วขายนะแบบนี้ค่ะแล้วก็ส่งตามงานจัดเลี้ยงทั่วไปนะคะแล้วก็มีส่งตามร้านค้าทั่วไปด้วยค่ะตอนนั้นก็ รายได้ก็พอสมควรค่ะแต่ว่าเหนื่อยมากทุกอย่างเราต้องคิดเองต้องไม่ว่าจะสูตรวิธีการทำหรือใดๆก็ตามต้องคิดเองหมดเลยต้องทำเองหมดเลยซึ่งเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะมันมีความกังวลหลายๆอย่างเพราะว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกหรือเปล่าสิ่งที่เราทำมันถูกหรือเปล่าแล้วตลาดเขารองรับได้มากแค่ไหนก็เลยคิดเหมือนกันว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างที่มัน ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ตอนนั้นก็มีพี่ๆจากบริษัทยูนิไลท์ค่ะเขาเข้ามาหาคุณแม่ เราจะเห็นอยู่ว่าตัวยาอะไรที่คุณพ่อใช้ในการทำสวน ซึ่งมันทำให้เรารู้จักยูนิไลท์มาตลอด บริษัทเขาก็ติดตามผลค่ะ เขาเข้ามาหาคุณแม่ แล้วก็บอกคุณแม่ว่า อยากจะลองแบบทำเปิดเป็นศูนย์ดูไหม เป็นตัวแทนจำหน่ายดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณแม่เขาว่าเขาไม่ได้ถนัดเรื่องนี้ เขาก็เลยมาแนะนำเรา มาบอกเราว่า ลองไหมเผื่อมันจะสบายขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าเขามาอีกครั้งหนึ่งอ่ะหนูจะฟังสิ่งที่เขาจะบอก สุดท้ายเขาก็มาจริงๆ เขาก็มาแล้วเราก็อ่ะโอเคยอมฟังโค้ชเต้ แบบ บอกแผนรายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราฟังปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยความน่าจะเป็นมันมีนะ ตอนนั้นความน่าจะเป็นที่เราจะทำได้อะมันมี ลองดูก็ไม่น่าจะผิดอะไร ไม่น่าจะมีอะไรอย่างน้อย คือถ้าขายไม่ได้จริงๆก็คุณพ่อคุณแม่เราใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเริ่มรู้จักกับธุรกิจยูนิไลท์มากขึ้นทำความรู้จักมากขึ้นค่ะ มันเป็นความโชคดีของเราด้วยตอนนั้นโค้ชเต้บอกว่ามันมีงานแคมป์ซึ่งงานแคมป์ครั้งนี้เขาจัดขึ้นเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลย เราไม่ได้ฟังคำว่าวัยรุ่นเลยนะตอนนั้นนะเราคิดในหัวแค่ว่างานแคมป์ มีแต่คนแก่ๆแน่เลยอะไปก็คงไม่ได้อะไรอะมีแต่คนแก่อะไรอย่างเงี้ย ที่ตัดสินใจไปอะไม่ได้ไปเพราะว่าอยากไปงานแคมป์นะคะวันนั้นตัดสินใจเพราะว่าอยากไปหาเพื่อน เพราะว่าธุรกิจเกษตรอะวัยรุ่นที่ไหนเขาจะมาสนใจใช่ไหมคะมันไม่มีคนสนใจอยู่แล้ว เราก็เลยมองว่าถ้าไปอะ เรื่องมันก็คงจะมีแต่เกษตรเกษตร ซึ่งน่าเบื่อแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ชอบงานเกษตรใช่ไหมคะตอนนั้นก็เลยโทรหาเพื่อนเลย เพื่อนก็นัดบอกเอ้ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ความที่เราไม่ได้เจอกันนาน เราก็นั่งคุยกันยาวเลย จนลืมเวลากลับมาคือดึกแล้วอะพรุ่งนี้คงหลับแหละ พอวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็เข้าสู่งานแคมป์สิ่งแรกที่เราเห็นเลย ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดอายุไล่เลี่ยกับเราหมดเลยอะค่ะเฮ้ยหรือไม่ใช่งานเกษตรของเราหรือเปล่าแต่สรุปแล้วคือตอนลงทะเบียนเฮ้ยทุกคนใช่ ทุกคนคือยูนิไลท์ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดินคนเดียวหนูไปเป็นภาคใต้คนเดียวก็จริงแต่ว่า พอกลับออกมาจากงานแคมป์หนูไม่ได้รู้สึกเป็นตัวคนเดียวอีกแล้วหนูรู้สึกว่าไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนหนูก็สามารถทำงานได้หนูมีทีมงานที่คอยช่วยเหลือหนูอยู่ทั้งเพื่อนทั้งพี่แล้วแบบโค้ชทุกคนคอย support หนูคอยช่วยเหลือหนูมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ฉันมีไฟฉันมีพลังที่จะไปทำงานต่อเอาเก็บเกี่ยวข้อมูลทั้งหมดทำให้มันเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็มาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็ไปบอกต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้ด้วยหลังจากที่เอฟกลับมาจากแคมป์นะมีไฟเต็มที่เลยคราวนี้ฉันจะลุยลงสวนเต็มที่เลยค่ะกะว่ายอดขายได้ทะลุแน่นอนอะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่มักจะมีปัญหาเสมอแล้วปัญหาที่เอฟเจอก็คือความที่เราเป็นเด็กเวลาเราไปพูดกับใครเขาก็ไม่เชื่อเราเราไม่ได้มีความน่าเชื่อถือพอสำหรับคนที่เขาทำเกษตรอยู่แล้วถามว่าเรา นอยไหมนอยค่ะ เราก็เลยได้โอกาสค่ะติดตามคุณพ่อไปลงแปลงกับคุณพ่อแล้วมันทำให้เราเนี่ยแบบว่าเห็นถึงปัญหาต่างๆตอนนั้นวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดเลยค่ะจดและจำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราก็จดทุกอย่างมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างในสวนแล้วก็เราก็จดมันมาค่ะจดรายละเอียดทุกอย่างแล้วก็คุณพ่อเขารู้งาน <laughs> เขาก็จะมีการบอกรับเราคือมีการส่งว่าเนี่ยถ้าสมมุติไปที่บ้านไม่เจอพ่อก็เนี่ยให้ลูกสาวได้เลยเพราะว่าลูกสาวก็รู้อยู่มีการส่งว่าเนี่ยเห็นใบแบบนี้ไหมลูกเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นอะไรก็คือพูดให้ลูกค้าเห็นว่าเอ้ยเราก็สามารถทำได้นะมันเป็นการรับส่งกันระหว่างพ่อลูกมันก็เลยทำให้ว่าลูกค้าเห็นว่าพอเราไปบ่อยๆเขาก็เริ่มเชื่อถือว่าเฮ้ยจริงๆน้องมันก็รู้นะน้องมันก็สามารถที่จะจ่ายยาให้กับเราได้แล้วรักษาได้ตรงตามจุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ เกษตรกรไว้วางใจเรามากขึ้นเวลามาซื้อของก็ไม่ต้องรอคุณพ่อแล้วค่ะตอนนี้ก็มาก็ น้องเอฟจัดยาให้พี่หน่อยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมันต้องแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าเราได้รับการยอมรับมากขึ้นค่ะหลังจากที่เราเป็นที่ยอมรับแล้วนะคะก็ปีแรกในการทำเอฟถือว่าเอฟลองวิชาลองความรู้กับทางบริษัทก็คือเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งอะต่อให้เขามาพูดอะไรเราก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ 100% นอกจากสิ่งที่เราจะได้เจอกับตัวเองถูกไหมคะปีแรกเอฟก็ยังไม่ได้เดินดำเนินการตามระบบของบริษัททั้งหมด แต่พอปีที่2เนี่ยเอฟเริ่มทำทุกอย่างทำธุรกิจให้มันเป็นระบบมากขึ้นบอกต่อนะคะแล้วก็เริ่มทำตามแผนของบริษัททำให้เราเนี่ยเหมือนพอเราเข้าใจอะค่ะสิ่งที่เราไปพูดอะเราก็จะพูดออกมาจากความรู้สึกของเราพูดออกมาจากความเข้าใจของเราแล้วก็ไปแนะนำคนคนเขาก็จะเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อมันก็เลยทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นหลังจากที่เอฟทำยูนิไลฟ์อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็ทำตามแผนที่บริษัทเขาได้วางไว้นะคะก็ปีแรกที่เราทำโดยที่เราอยากลองอะ รายได้เราก็จะอยู่ในระดับหนึ่งประมาณนึงแล้วว่ามันก็เยอะแล้วแต่ว่าพอเรามาทำตามแบบจริงๆทำแผนจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราได้คือมันไม่ใช่แค่รายได้อย่างเดียวแต่มันได้ความยั่งยืนด้วยมันได้ความมั่นคงด้วยเราคิดว่าอยู่ต่างจังหวัดรายได้ต่อเดือนเนี่ย10,000มันถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมคะคือเราก็มีใช้จ่ายอะไรส่วนตัวของเราแค่นั้นนะคะแล้วก็เอ้ย10,000โอเคนะแต่พอปีที่2ที่เราเริ่มทำเต็มระบบทำเต็มรูปแบบทำตามขั้นตอนที่บริษัทบอกเราจริงๆอะตอนนั้นนะ รายได้มันกระโดดนะคะมันขยับเข้ามาจากแบบว่า10,000ขึ้นมาต่อเดือนเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ60,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะเราว่า10,000เราว่าเราเยอะแล้วเนาะแต่พอได้60,000 บาทคือมันเยอะยิ่งกว่าแล้วนอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยเรายังแบบ คนที่เขาอยู่ใต้สายงานเราเขาก็มีรายได้กับเราไปด้วยเขาก็มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวเขาไปส่งลูกเขาเรียนไปคือมีชีวิตที่ดีขึ้นกันไปเป็นระบบเลยทั้งหมดเลยอะค่ะเพียงแค่เราทำตามขั้นตอนที่บริษัทเขาวางไว้ให้เราส่วนตัวเอฟเองเอฟประทับใจนะเพราะว่าคือเรากลับมาอยู่ที่บ้านอย่างน้อยคือหนึ่งเราได้ดูแลครอบครัวละ ตอนนั้นถึงแม้ว่าเป็นหมื่นเดียวเราก็ยังรู้สึกโอเคใช่ไหมคะแต่วันนี้เรามีความสุขมากกว่าที่เราได้ส่งต่อความสุขที่เรามีตรงนี้ไปให้กับคนอื่นด้วยแล้วเราก็ได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นด้วยมีเวลาให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็มีเงินใช้จ่ายตอนนี้เพียงพอสำหรับเราและเผื่อแผ่ไปถึงกับคนในครอบครัวได้ด้วยค่ะก็ถือว่า Unilife เป็นอะไรที่ณตอนนี้นะคะคือตอบโจทย์ชีวิตเอฟมากแล้วเพราะว่ามันทำให้เราได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็มีเงินใช้จ่ายได้อย่างที่เราต้องการด้วยค่ะตัวเอฟเองอะเอฟเคยทำทั้งเป็นลูกจ้างเขาและวันนี้เราเป็นเจ้าของธุรกิจเองความแตกต่างอะมันมีแน่นอนเพราะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกจ้างเขาก็จริงรายได้ที่เรามีตอนนั้นเราก็ว่ามันพอดีที่เราจะรู้สึกใช้สำหรับเด็กจบใหม่ใช่ไหมคะแต่ณวันนี้รายได้ที่เราได้อย่างเงี้ยค่ะ 5-6 หมื่นต่อเดือนเนี่ยซึ่งมันยังมีรายได้ในส่วนอื่นที่ทางบริษัทเขาให้เราอีกนะคะซึ่งตรงเนี้ย พอเราย้อนมองกลับไปอะ คิดสิ่งแรกที่คิดเลยทำไมเราไม่รู้จักยูนิไลฟ์ตั้งแต่ตอนนั้นคือเราปล่อยให้ชีวิตเราผ่านช่วงเวลานั้นมา นานพอสมควรที่กว่าเราจะประสบความสำเร็จกว่าเราจะใช้คือมันแค่ระยะเวลาแค่2ปีเองกับการที่เราเปลี่ยนรายได้ของเราจาก หลักแบบ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาก้าวกระโดดมาถึง 60,000 70,000 ได้ขนาดนี้ค่ะ มันใช้ระยะเวลาแค่2ปีเองอะเรารู้สึกพอมองย้อนกลับไปมันเสียดายเวลาที่เราไปทำอยู่ตรงนั้นไปมองไปอคติไป มีทิฐิกับอาชีพเกษตรกรซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยเราไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรแต่เราสามารถประสบความสำเร็จจากอาชีพ การทำเกษตรได้นะคะคืออยากให้เปลี่ยนความคิดใหม่มากกว่าว่า ไม่ว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่แหละเราสามารถที่จะเอามันมาประยุกต์ใช้เหมือนตัวเอฟเองจบนิเทศก็จริงแต่เรา มันเหมือนโลกคู่ขนาน วันหนึ่งอะเรามองว่าเราเป็นเด็กยุคใหม่เราใช้สื่อเรามีสื่อเรามีโซเชียลที่เราเล่นกันอยู่ประจำอยู่แล้วเราเอา2อย่างนี้ค่ะมาบวกกันแล้วมาสร้างรายได้ให้กับเราต่อยอดสิ่งที่เรามีสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สร้างไว้แล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆให้มันดีไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อะค่ะเรียกว่า2อย่างนี้มันสามารถรวมกันได้นะลองค่ะอยากให้ลองทำดูแล้วคุณจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันคืออะไรแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับเอฟวันนี้เอฟมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเอฟรู้สึก ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วตัวเองแล้วก็แบบไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยเรายอมที่จะเปลี่ยนมันแล้วก็วันนี้เราก็ประสบความสำเร็จแล้วด้วยค่ะก็สุดท้ายนะคะอยากฝากไปถึงน้องๆหรือใครก็ตามแต่นะคะที่มองว่าการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยมันเป็นเรื่องยากและเป็นเรื่องไกลตัวที่เราไม่สามารถทำได้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้นะคะเพราะว่า ทุกอย่างมันอยู่รอบตัวเราแล้วเราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับมันได้แล้วคือเราค่อยๆปรับอะค่ะปรับไปทีละนิดรู้วิธีรู้การทำงานเป็นระบบเอฟเชื่อว่าทุกคนทำได้เพราะวันนี้ที่เอฟประสบความสำเร็จได้เอฟก็แค่ก๊อปปี้คนที่เขาสำเร็จแล้วอะค่ะมาทำตรงนี้มันก็เลยทำให้เอฟประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นวันนี้เอฟทำได้แล้วทุกคนก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันค่ะ